สวัสดี สวัสดี มื้อนี้เด้อจ้า สวัสดี เข้ามาพบกับช่องจิราธรคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สบายดีสุผู้สุคนบ่จ้าแห้งแล้งสวนกล้วย สวนกล้วยแห้งแล้งเลยจ้ามาทำการตัดต้น แล้งตายหมดเลยจ้า บ่เหลือเลยกล้วย แล้งมาจนว่าสวนกล้วยเรียบร้อยเลยจ้ะกล้วยกำลังงาม เสียหลักเลยพี่น้องป้องปายเอ้ยเบิ่งแหน่จ้ะ มาเคียบปลูกไว้ก็ตายหายหมดเลย ไปบ่รอดเลยจ้ะนี่ น่าสิได้ตัดทิ้งหมด แล้งปีนี้แล้งคักขนาดเนาะจ้ะเนาะ แล้งจน บ่เหลือหยังเลยน่ะ บ่รอดแล้วจ้าพี่น้อง ป้องปาย ไปบ่รอดแล้วสวนกล้วยเกษตรจิราธร ไร่ทุลักทุเลอีหลีเนาะจ้าเนาะ สมชื่อไร่ทุลักทุเล กล้วยตายหมดเลยจ้าพี่น้องเอ้ยกำลังถอกออก มีปลีสุปลีเลย ไปทางเขา สู้บ่ได้เลยจ้า สวนกล้วยน้ำว้าไร่หนึ่งเรียบร้อยเลยจ้ะ บ่เหลือหยังเลยยืนต้นตายหมดเลยจ้ะ แห้งแล้งโพด เสียหายหลายเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดการเกษตรนี่บ่ไหวเลยนะจ้ะพี่น้องเอ้ย กำลังสิเริ่มถอกออกก็เบิ่ง สวนกล้วยกำลังไป ได้สวยมาเสียหลัก หมด เลยจ้ะโอ้ยเสียดายคักๆเสียดายอย่างแฮงนะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมาเฮ็ดสวนใหม่อีก ไก่ก็หลายพี่น้อง สู้บ่ไหวเลยเมื่อยแล้ว บ่มีไก่เจ้าของดอกจ้ะ ไก่ผู้อื่น เกษตรล่มจมเลยจ้ะ ต้องมาแต่งใหม่หมดอีกนี่ ตัดออก เสียหลักคอหักไปด้วยเลยจ้ะเบิ่งนี่ พังเลยสวน กำลังว่าไปได้สวยงาม หมดเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีไปแล้วเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าเด้อ